นะคะ เอาล่ะไปกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกที่จังหวัดชลบุรีพัทยานะคะ มีความน่าสนใจของนักกีฬาอยู่คนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือวัลภาปิ่นชัย เธอเป็นผู้พิการจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ พลิกชีวิตสู่การเป็นนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทย เธอทำได้อย่างไร ไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
หากย้อนไปเมื่อเช้าวันหนึ่งของเดือนตุลาคมปี 2550 วัลภาปิ่นชัยหรือพี่วัน กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดยะลา ยังไม่ทันถึงโรงเรียนนะครับถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงจนทำให้พี่วันสูญเสียลูกสาวในที่เกิดเหตุและตัวเองต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต
เช้าวันที่ 30 ตุลาปี 50 พี่ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนที่ยะลา โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ มีผู้ก่อการร้ายคือเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครเขาก็ คือไล่กันอ่ะ เขาก็เลย ยิงเข้า หลัง ใช่ค่ะโดนยิงเข้าหลัง คือตอนนั้นยังไม่สลบ พี่ก็เลยมองไปเห็นลูกสาวโดนยิงเข้าตรงนี้เลย ใช่ยิงเข้าคอเลย
หลังเหตุการณ์ความไม่สงบผ่านพ้นไปแต่แผลในใจของพี่วันไม่มีวันจางหายนอนร้องไห้ทุกคืนเพราะคิดถึงลูกจนกระทั่งมีโครงการสานฝันฮีโร่ปันรักเพื่อน้อง5จังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่วันจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการและเลือกเล่นกีฬาแบดมินตันเพื่อต้องการพบปะเพื่อนคนพิการเพราะอาจจะทำให้แผลในใจบรรเทาความเจ็บปวดลงไปบ้าง นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้14 ปีแล้วที่พี่วันเล่นกีฬาแบดมินตันพัฒนาฝีมือจนติดทีมชาติไทยลงแข่งขันแบดมินตันคนพิการชิงแชมป์โลก 2024 แล้วครับ
ก็ตั้งแต่ที่โดนเหตุการณ์มาก็อยากจะว่ามาอยู่กับเพื่อนเยอะๆแล้วก็ ทางสานฝันฮีโร่พ่อคุณหมอพดารัตน์แกอยาก ให้เรามาเล่นแบบออกกำลังกายอะไรแบบนี้ตอนแรกไงแล้วก็พี่ก็เลยมาโครงการสานฝันฮีโร่เขา พอมาส่งโครงการสานฝันฮีโร่แล้วก็ มาดูพวกพี่ๆเขาก็ เขาให้คัดเลือกไงเขาให้เลือกว่าเราอยากเล่นอะไร พี่ก็เลย ต้องการเอาแบดมินตัน
สิ่งที่พี่วันอยากทำหลังจากนี้คือการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประสบเหตุการณ์ความไม่สงบให้ลุกขึ้นมาสู้อยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิเอกชัยชิรบถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงาน